สวัสดีครับ อ่ามื้อนี้ ลองร่วมไอรวมพาเบิ่ง มาเบิ่งผลงานพายุเมื่อคืนนี้ครับถล่มบ้านโนนสมบูรณ์ อันนี้ป้ายลงน้ำครับเนี่ยป้ายลงน้ำ พังยับเยิน แล้วก็ตรงข้ามป้ายลงน้ำก็ ต้นไม้สองต้นหักละเนระนาด นะครับเป็นพายุที่มาแห้งเติบอยู่ครับตอนหัวค่ำเนาะ ประมาณสองทุ่มสามทุ่มนี่แหละช่วงนี้แหละ แล้วก็มาเบิ่งผลงานของ ไอ้บริเวณบ้านสวนนะครับบริเวณบ้านสวน โอ้เติบนึงอยู่ได้ นี่ย่างเข้ามา กอไผ่ กอไผ่ล้ม นะครับ กอไผ่ล้มแล้วก็ต้นยางหัก สองสามต้น ครับแต่ก็แปลกนะครับต้นไม้กับไอ้ ไม้สังไผ่เนี่ย บ่หักเข้าทับบ้านเลยเวออกนะครับ เฮือนหลังนี้ปลอดภัย ปลอดภัย มาในมาเบิ่งด้านหลังครับด้านหลัง กระเบื้องหักจากแผ่นช่าง กระเบื้องออกจากแผ่น กระเบื้องสามสิบแผ่น อ่ากระเบื้องสามสิบแผ่น อ่าไม้แดงหักลงน้ำ พัง สามสิบแผ่นเพิ่นว่าแต่หลังใหญ่บ่เป็นหยังหลังใหญ่ นะครับแล้วก็ตามลายทางกับต้นไม้หักหลายหลาย ต้นนี้อีกนะครับนี่หัก โอ้หลายหลายครับผลงาน พายุแห้งเนี่ยครับเมื่อคืนนี้สกลนครนะครับเหตุเกิดที่สกลนคร อำเภอเมืองจังหวัดสกลนครนะครับ แต่พอดีเพิ่นเฮ็ดไว้เรียบร้อยแล้ว มุมนี้ มุมนี้บ่ปานใดนะครับ แล้วก็ไม้หักทับรถพร้อมนะครับรถยนต์แต่ก็บ่บ่เสียหายหลายเพราะว่า มันเป็นใน ไม้น้อยนะครับเพิ่นจอดไว้หน้าบ้านเพิ่น เอ่อ เนี่ยด้านในก็ต้นแดงครับ <laughs> ต้นแดงต้นกล้วยต้นมะฮุ่งพังยับเยิน นะครับอันนี้มุมสูง บ่เห็นคักปานใดครับ หักละนี่ละนาดเลย นี่คือผลงานของพายุ เมื่อคืนนี้นะครับถล่มบ้านโนนสมบูรณ์ตำบลดงบั้งไฟอำเภอเมืองจังหวัดสกลนคร ก็ เอาไว้เพียงแค่นี้ครับ ไว้โอกาสหน้าพ้อกันใหม่ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับจากกับผมไอรวมพาเบิ่งครับสวัสดีครับ